ขยับตัวปุ๊บดราม่าปั๊บ ตงตงทัวร์ลง มีรูปเปิดตัวดินเนอร์กับสาวสวย เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มีแต่กระแสดราม่าสำหรับตงตงเดอะสตาร์ยิ่งตอนนี้เป็นหนุ่มโสดเพราะเลิกลากับอดีตแฟนสาวเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตงตงยิ่งถูกจับตาในเรื่องความสัมพันธ์และล่าสุดมีภาพของตงตงกับสาวสวยคนหนึ่งรวมโต๊ะอาหารเดียวกัน และภาพดังกล่าวก็แนบชิดแบบสุดๆทำให้หลายคนเข้าใจว่านี่คือแฟนใหม่หรือเปล่าท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตมากมายหล่อไงก็หาคนเกาะไปเรื่อย ไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวก็เหมือนที่ผ่านมาอุ๊ยไหนๆก็เอาทีวีคืนแล้วอะไรที่น้องเบสซื้อให้เอาไปคืนทั้งหมดเลยได้ไหมคะแฟร์ต่อน้องเบส ระวังนะพี่เดี๋ยวจะไม่เหลือเงินไว้นะผู้ชายคนนี้เขาเกาะผู้หญิงกิน ได้ที่เกาะใหม่ละรวยกว่าอีก